สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเรานะครับมีอะไรมาเซอร์ไพรส์พี่แปดคาเมลนะครับนี่ครับหนึ่งสองสามนี่คร
ใช่ เยั
บ
้
นี่ครับ
ของขวัญวันเกิดครับ
นี่ครับ นะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับพี่เบล
นะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับเบล
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีอู้ อันนี้นะครับอันนี้ใครเป็นคนวาดครับ
ด้วย
ผมครับ
อันนี้คือหมายความว่าไงครับ
ผมอันนี้คือเบลมีความสุขครับ
น่ารักอ่ะ
มีความสุข
อ๋อต่อไป
มีความสุข
อันนี้ยังเบลนะครับนี่ยังเบลเพราะ
โอ้ย
ยังเบลครับเพราะเขา
ยังเบลก็
เอเคเก่าเอเคเก่า
ชอบคำว่ายัง
ใช่ใช่เพราะว่าเขาเป็นพี่น้องครับเป็นพี่น้องกับยัง
ยังเจ
เจยังเจ
ยังเจ
ใช่ครับ อันนี้ครับเบลอัน
นี่แฟมิลี่
อ๋ออันนี้
ใช่ครับ
คนในสายตาแมว
อ๋อ
เอ้ย
<laughs> สายตาไอ้เหี้ยฟิวอยู่ใต้ตีน
อ๋อ
ใช่
ไอ้
แบบ
ไอ้ยังอยู่ใต้ตีน
อ๋ออันนี้ FiveM ครับอันนี้ FiveM คือเบลเป็นวัยรุ่น
อะไรของมัน
FiveM ครับเสียง
นี่ไม่ได้ไฟเอ็มนะครับ
ใช่ใช่ใช่
วัยรุ่น FiveM แบบพวกหวัดดีครับ
อื
เสียงหล่อเสียงหล่อ
ม
ใช่ใช่
นะครับ
อันนี้คือดีออนนะครับไม่ใช่นีออนนะครับ
เป็นตัวจีออน
ใช่ main เป็น main ครับเป็น
ดีออนนะ
main เล่นเกม
ตัวที่เบลใช้ในการแข่ง
ใช่
นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ชื่อในอันนี้ชื่อไฟเยอร์ครับ นี่
ใช่
ไปเยอะไปเยอะ
นี่ครับ
ในวงการ
วาลูครับ
ที่ในวงการ
อันนี้คือ
เขาเป็นนักแข่ง
ราชาวาโด
แมวครับอันนี้คือแมวครับ
นะครับแล้วอันนี้วาโล
ใช่ใช่น่ารักน่ารัก
ใช่
แรนด์ครับเกมที่พี่เบล
อัน นี้หมู
รักครับผม
อันนี้หมู
ใช่หมูนี่น่ารัก
ครับผม
ไอ้พวก
อันนี้มงกุฎ
ครับผม
อืม
อันนี้เราดู
พอแล้ว
อ๋ออันนี้ชื่อแมวอันนี้ชื่อแมวครับชื่อแมว
ชื่อแมวชื่อแมวชื่อแมวครับชื่อแมวครับและอันนี้ชื่อใครครับนี่ครับ
อันนี้ครับวราวุธครับ
โอ้ย
เอ้
ชื่อ
ยมาลาบูทมาลา
พี่เบลนะครับนี่ชื่อพี่เบลนะครับ
ชื่อพี่แปดคาเมลนะคะวันนี้เรามาเฉลยครับวราวุธก็คือแปดคาเมลนะครับ
นะครับ
แบบสาธุนี่คืออะไร
อันนี้ต่อครับผม
อันนี้คือหน้าตาพี่เบลอันนี้คือหน้าตาพี่เบล
ใช่
แบบสมจริงที่สุด
อันนี้ อันนี้ พี่เบลใช่อันนี้พี่เบลตอน
พี่เบลเขาดัดฟันแล้วก็พี่เบลเป็น
นะครับ
เสียสล็อตตอนเสียสล็อต30
สิว
บาทด้วยครับ
ใช่ใช่
ได้ครับร้องไห้ครับ
ใส่ใจหน้าตัวเองจนบวมเลยนะ
ใช่ใช่ทาลิปทาลิปด้วยอันนี้ไม่ครับ
ได้ครับ
เพราะว่าพี่เบลชอบพูดไมจีไมจีไปแล้วเล่นไมครับแบบ
เอ้ย
ได้ครับ
ใช
อันนี้คือเวท่นะครับพี่เบลไม่ได้อยู่ <laughs> อยากวาดเฉยๆ
ว่าเฉยนะครับ
อั นนี้ เป็นคาเมลเตะพ่อบนหลังคานะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้
อันนี้คือหลังคาอันนี้คือไปเตะ
นะครับนะครับ
แล้วคนที่โดนเตะคือไอ้แปดคาเมลนะ
นะครับ
อันนี้โอ้อันนี้เด็กวันมิวนะครับอันนี้พี่เบลครับพี่เบลชอบแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ไอโบครับ
ไอ้ดำไอ้ดำ
อ้อยครับ
ไอ้ดำไปแล้ว
<laughs> อันนี้คือเมลเบลในสายตาแมวครับคือโหดครับโหดร้ายครับเกี้ยวกาดครับ
นะครับ
อ๋อ
เหมือน
พร้อม
ชอบด่า
ปีศาจ
ปกป้องพร้อมปกป้องแมวครับเวลามีคนมาด่าแมว
ชอบด่า เอาไม่ชอบด่าชอบด่า
เออชอบด่าคนที่มาปกป้อง
อะไรของมัน
อันนี้
<laughs>
นะครับ
อันนี้แปดโอ้โห
อันนี้เป็นครับ อันนี้คือ
มือ อันนี้มือสั่นครับ
ไม่ใช่อันนี้คือลักกี้
อันนี้หมาหมาพี่เบลนะครับ
อันนี้คือหมาพี่
ไม่ใช่มันคือแมวเว้ย
โอ้ยสนุกเว้ย
อันนี้คือแมวครับ อันนี้คือเบลครับ
เออ
อันนี้เบลยิ้มครับ
มันจะหงุดหงิดแล้ว
อันนี้คือเค้กครับ
โอ้
ใช่ครับ
วาดหนวดแมวก่อน
นี่เค้กนะครับ
ใช่ อันนี้คือ
เอา
นี่ครับ
อะไรครับ
นี่คืออะไรครับ
ไก่ย่างฉับไก่ย่างฉับ
ไก่ย่างฉับนะครับอ๋อร
อ๋อไก่ย่างชอบ
หัสเราบอกพี่เบ
เออ
อ๋อ
ลนะครับผมรหัสเราบอก
ชุดเราบอกนะ
ใช่
พี่เบล
อ๋อ ชุด Roblox ครับ พี่เบลชอบเล่น Roblox ด้วยนะครับ
รหัสเราบอกพี่เบลนะครับผม
อันนี้เค้กครับ เค้กครับ นี่เหยียบเค้กครับ เหยียบ
<laughs> ไม่ต้องแดก
โอ้ยเหยียบด้วย
อัน
ไม่ต้อง
เหยียบ
เอา
นี้คือ
แดกนะครับ
ไปหน้าไปหน้าไปหน้าเบล
อันนี้คืออาอุ่นครับ อันนี้อาอุ่น
อาอุ่นนะเพราะพี่พูดไม่ชัดนะพี่เบลพูดไม่ชัด
ไม่ใช่องุ่นครับ อาอุ่น <laughs> ใช่ครับ แล้วก็วันนี้ครับ แล้วก็อันนี้ครับ ไอเบลโดนต่อยครับเลือดออกครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เลือดออก โดน
เออ
ต่อย
เอาเป็นว่าพอแค่นี้นะครับเริ่มจะหนักนะครับผม
ใช่ครับ ก็
เดี๋ยวเอาเป็นว่า
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
เดี๋ยวมากับพี่เบลนะครับเจอกันนะครับทุกคนเจอกันครับ
ครับผมทุกคน
มันโหดเขาไปจะไล่ค่ะ
ไม่ หน้าอะไรหน้าร้องแล้วเอากระบองไล่ทุบหน้า
เอ้ย
คืออะไร คืออะไร